กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับผมพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้ในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นปลายทาง
ครับ
นะฮะเป็นปลายทางคือก่อนที่เรานั้นจะนำกล้วยเนี่ยส่งไปยังต่างประเทศ ก็ต้องมาส่งตรงนี้เลยนะฮะผมอยู่กับสจคัมภีร์ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่างกล้วยที่รับซื้อเป็นกล้วยพันธุ์อะไรบ้างครับ
อ๋อ จะเป็นพันธุ์กล้วยไข่ฮะเขาเรียกว่ากล้วยไข่นะครับ
อืม อืมอย่างกล้วยไข่นี่คือเราสามารถรับซื้อได้ตลอดทั้งปีไหมฮะ
ตลอดทั้งปีฮะ ตอนนี้
เพียงพอไหมฮะทุกวันนี้ที่เราส่งไปจีนเนี่ย
อ่า ปีนี้นะฮะ แล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ย จีนมีความต้องการสูง
อืม
กล้วยไข่ไม่พอฮะ ราคามันก็เลยโดดขึ้นมาสูงขึ้นนะครับ ปีนี้
อืม
ปีนี้ถือว่าเป็น เป็นปีที่โชคดีสำหรับชาวสวนนะครับ
ครับผมครับนี่แสดงว่าเกษตรกรที่จะปลูกกล้วยเนี่ยคืออนาคตต่อๆไปเนี่ยมีความต้องการสูงสามารถปลูกได้ทำได้
ปลูกได้ฮะ ตอนนี้เราเองในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเรา ส่งเสริมนะครับส่งเสริมให้
ครับ
ให้ชาวสวนเนี่ยปลูกกล้วยด้วยนะครับ เพื่อที่จะ
อืม
เป็นทางออกของรายได้เพื่อที่จะมาเสริม
ครับ อืมฮึ
เพราะว่าช่วงก่อนที่จะถึงหน้าผลไม้หน้าทุเรียนหน้าเงาะเนี่ยช่วงนี้ชาวสวนจะไม่มีรายได้ แต่ถ้าเกิดปลูกกล้วยเนี่ย
อืมฮึ ครับ
ช่วงนี้ก็จะมีรายได้นะครับ มาเสริมเป็นค่าแรงค่าข้าวค่ากับข้าวใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
อืม อืมครับเกณฑ์การที่เราจะรับซื้อนะครับต้องมีเกณฑ์อย่างไรบ้างครับ
เกณฑ์การรับซื้อก็คือหนึ่งก็คือ กล้วยที่มันลายเป็นจุดดำๆเนี่ยหมายถึงเกิดจากเพี้ยไฟเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เราไม่เอานะครับ
อืม
อันดับสองที่กล้วยที่ใช้ไม่ได้ก็คือ กล้วยที่มันแก่เกินไป
อืม
นะครับอ่ามันก็จะมีอาการคือสุกไวมันจะไปปลายทางเนี่ย
ครับ ใช้เวลานานไหมฮะ
จีนเนี่ยมันใช้เป็นสิบวันนะครับกว่าจะถึง
อืมอืม
พอมันมีมีข้อจำกัดของเรื่องเวลาเนี่ยกล้วยที่มันแก่จัดเนี่ย
ครับ
มันก็จะไปไม่ได้
อือฮึ
วิธีการสังเกตก็คือ พอปาดออกมาแล้วถ้ากล้วยมันเป่งจัดเนี่ยไส้มันจะเหลืองเหลืองนี่หมายความว่าใกล้จะสุกแล้ว
อืม อือฮึ
นะครับแล้วง่ามเนี่ยมันจะแดง
ครับ
นะครับมันก็เป็นอันว่าเป็นตกไซส์ไป
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไซส์ที่เราเอาไม่ได้คือไซส์ที่มันมีขนาดเล็กอย่างนี้นะฮะอย่างนี้
ครับ อือฮึ
คือขนาดเล็กหรือว่าขนาดแก่เกินไป
ครับ
ต่ำกว่าครึ่งกิโลไม่สามารถที่จะผ่านไซส์ไปได้นะครับ
อืมคืออ่อนไปไม่ได้แก่เกินไปไม่ได้
ใช่
นะครับเพราะ
เล็กเกินไปไม่ได้
เพราะเหมาะนี่อยู่ในช่วงประมาณไหนฮะ
อ่าพอเหมาะก็ครึ่งกิโลขึ้นไปนะครับต่อหนึ่งหวีนะฮะ
อืม อ๋อต่อหนึ่งหวีนะ
ครับครับ
ครับผมอืมนี่คือเกณฑ์นะครับปัจจุบันนี้ราคาที่เราให้กับเกษตรกรที่มาขายนะลงของเราตัวนี้คืออยู่ที่ราคาเท่าไหร่ฮะ
ครับ อ่า มันเปลี่ยนแปลงทุกวัน
ครับอือฮึ
นะครับ อย่างเมื่อวานเนี้ยอยู่ที่ห้าสิบสองบาทนะครับแต่พอวันนี้
อืม
มันมีการแข่งขันแต่ละลงแต่ละลงเนี่ยแต่ลงลงของเราเนี่ยหมายถึงผมทำงานอยู่เนี่ย ก็จะให้ราคา ที่เป็นรางวัลสำหรับชาวสวนที่ทำกล้วยที่มีคุณภาพ
อือฮึ ครับ
วันนี้เราซื้ออยู่ที่ห้าสิบห้าที่อื่นเขาก็ซื้อห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ก็
ส่วนหนึ่งนะครับคือที่เราสามารถช่วยเหลือชาวสวนได้ พี่หยดครับนี่คือในเรื่องของการลดต้นทุนนั่นเอง
ครับ นะฮะ
อืม นะฮะ ปุ๋ยอินทรีย์ของเรามาช่วยยังไงบ้างฮะ
ก็เมื่อก็เป็นที่น่ายินดีนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยกล้วยพอปลูกกล้วยกันเนี่ยเราจะคิดว่ากล้วยเนี่ยเป็นมันเป็นรายได้สำรอง
ครับ
นะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเป็นรายได้หลัก
อืม
อ่าก็เป็นที่น่ายินดีนะฮะ
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งปุ๋ยอินทรีย์วันไหนตามมดเขียวเนี่ยก็มีพี่น้องเกษตรกรนำไปใช้กับกล้วยเนี่ยค่อนข้างมาก
อืม อือฮึ
นะครับแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะฮะที่ก็ได้มารู้จักสจคัมภีร์
ครับอืม
นะฮะซึ่งผู้รับซื้อกล้วยแล้วก็คุณต้น
อืม
นะซึ่ง ได้ได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์วงไหนตามมดเขียวมาใช้กับกล้วย
เป็น ครับ
นะก็ก็คุณต้นเขาก็บอกว่า ลูกมันใหญ่ดีนะ
อืม
เออแล้วก็ รู้สึกว่าดินมันฟูขึ้น
อือฮึ
นะฮะตรงนี้
ครับ
ก็ก็เป็นที่น่ายินดี
คืนชีวิต
อืม
ครับคือชีวิตกับดิน
ให้กับดินเลยนะ
ครับผม
เพราะของเราเน้นเน้นทางด้านอินทรีย์ชีวภาพอยู่แล้ว
อืมนะครับ
นะครับ
คุณผู้ชมครับและนี่ครับคืออีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งอาชีพทางการเกษตรนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนคนอาจจะมองข้ามไป อย่างกล้วยในคน โอ้โห เมื่อก่อนชาวบ้านก็ปลูกกันเยอะ
คำว่ากล้วย
บางทีขึ้นเองตามธรรมชาติด้วย เรื่องง่ายๆนะ แต่ปัจจุบันนี้ โอ้โห ราคาน่าสนใจเลยทีเดียวครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ การทำการเกษตรแบบอินทรีย์สามารถติดต่อได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ครับ สำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด